ใช้กันอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าหลายเท่าตัวแล้วนะครับ ส่วน NGV นะครับ หลักการก็คือ ในระบบ NGV ก็คือว่าเราใช้อัตราส่วนสำหรับคันนี้อยู่ที่ 7-9 ต่อ 1 นะครับ เรียกว่าแปรผันตามการออกตัว ถ้าเราออกตัวบ่อยก็คือว่า มันจะถ้าออกตัวปั๊บทุกครั้งนะครับ มันก็จะเป็น ดีเซลเป็นหลักนะครับ เมื่อลอยตัวก็จะกิน NGV เป็นหลักนะครับ ก็คือเมื่อลอยตัวก็จะเป็น9 ต่อ 1 เราจะไต่ตั้งแต่6 ต่อ 1 7 ต่อ 1 ไปเรื่อยนะครับ อย่างเช่นการออกตัวที่เกียร์ต้นๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ5 ต่อ 1 6 ต่อ 1 7 ต่อ 1 นะครับ แล้วการเหยียบคันเร่งนะครับ ผมขอเน้นนะครับว่าการเหยียบคันเร่ง เรายืมคันเร่งดีเซลมาจ่ายก๊าซด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเหยียบคันเร่งก็ควรจะ ไม่ล่วงล้ำไปถึง ดีเซลนะครับ เพราะว่า ถ้าเหยียบลึกนั่นหมายถึงว่าการล่วงเกิน ดีเซลก็จะจ่าย นะครับ เพราะนั้นจะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ ฉะนั้นการขับก็ ควรจะต้องเลี่ยงคันเร่งให้อยู่ ในแนวตื้นนะครับ ก็คือไม่เหยียบลึกนะครับ การเหยียบลึกก็จะไปล่วงเกิน ดีเซลทันทีนะครับ ฉะนั้น วิธีการขับเพื่อให้ประหยัดสูงสุดก็คือ ระมัดระวังเรื่องเท้าขวาให้มากๆเลยนะครับ ก็สำหรับรถซีรีส์700นะครับ การใช้งานก็ถือว่า ผู้ขับนะครับ ถ้าเทียบกับรถไทยอย่างเช่นซีรีส์500นะครับ ตัวนี้ให้ความนุ่มนวล กว่ากันทุกๆด้านเลยนะครับ เรียกได้ว่า ไม่แตกต่างอะไรกับการขับรถเก๋งเลยนะครับ ก็ถือว่าผมเองก็ได้ขับรถ ของไทยเกือบทุกยี่ห้อนะครับ ก็ถือว่าสำหรับรถไทยที่เราขับแล้วรู้สึกนุ่มนวลก็เห็นจะเป็น มิตซูในรุ่นของ300กว่าแรงม้านะครับ ตัวนั้นก็ถือว่านิ่ม แต่ว่าเนื่องจากว่า มันเป็นแหนบ แบบช่วงสั้นนะครับสำหรับรุ่น Hino รุ่น700คันนี้นะครับ เป็นแหนบ แบบชนิดยาวนะครับ แล้วก็ เป็นแหนบแบบ ยาวเส้นแล้วก็หนุนเส้นนะครับ เพื่อให้ มีความห่างการยืดหยุ่นแหนบก็จะดีกว่ารถทั่วไปนะครับ เพราะว่า การสปริงตัวถ้ามีช่วงยาวนะครับแล้วก็แหนบไม่ซ้อนกันตับต่อตับเนี่ยก็จะทำให้การยืดหยุ่นดีใกล้เคียงถุงลมนะครับถือว่า รถคันนี้ในแง่ของการขับใช้งาน เพื่ออำนวยความสะดวกของผู้ขับขี่นะครับผมว่าซีรีส์700นี้เป็นรถที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ คนขับจะไม่เหนื่อยนะครับ ซึ่ง เสียดายนะครับรถที่ขายเมืองไทยไม่มีอย่างนี้ให้ได้ใช้กันนะครับ ช่วงนี้เราก็ได้ยูเทิร์นกับรถ ที่ วงแหวนตัดคลองหลวงนะครับตอนนี้เราก็ กลับเข้าสู่ถนนเส้นคลองหลวงแล้วนะครับ ผมขับค่อนข้างยากมากนะครับขณะนี้เราก็ต้อง ผมเองขับด้วยแล้วก็ ใช้ iPhone นะครับ iPhone ในการบันทึก ทั้งเสียงทั้งภาพนะครับขณะนี้ก็คือใบปัดน้ำฝนเราไม่ทำงานนะครับขับยากมากครับขณะนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่ 30 โดยประมาณนะครับ สำหรับรถซีรีส์700 นี่นะครับ ท่านจะเห็นว่ารอบเครื่องยนต์นะครับเขาทำงานที่สูงสุดแค่ 3,000 รอบนะครับ red zone จะอยู่ที่ 2,200 นะครับ red zone นะครับ คือถ้าเกิดเกิน 2,200 ถือว่าอยู่ในโซนอันตรายนะครับ แล้วก็โซนเขียวนะครับโซนเขียวก็คือโซนที่ประหยัดสุดนะครับ การขับถ้าเกิดว่า ผู้ใช้ทุกคนรักษาวินัยนะครับอยู่ในช่วงของ green zone นะครับ รถคันนั้นก็จะ ได้ประหยัดมากนะครับ รถสำหรับรถใหญ่นะครับเครื่องยนต์ระดับ 400 กว่าแรงม้านะครับถ้าเรา สามารถนะครับ สามารถเลี้ยงในรอบต่ำได้เนี่ยนะครับ ความประหยัด ผมต้องเรียนให้ทราบเลยครับเห็นเลยนะครับ เพราะว่า รถที่รอบต่ำมันต่ำจริงครับแต่ว่าก้าวเขายาวนะครับ อย่างเช่นถ้ารถเล็กเนี่ยอย่างปิกอัพที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ใน1ก้าวของเขาใน2ก้าวของเขาเท่ากับรถที่ผมขับอยู่ขณะนี้เพียง1ก้าวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า รถใหญ่ทำงานรอบต่ำ ฉะนั้นรถคันนี้วิ่งมาแล้ว 500,000 กิโลนะครับการสึกหรอของเครื่องยนต์ ก็อยู่ที่แถวๆ 250,000 นะครับเพราะว่า รถยนต์ตัวนี้ทำงานที่รอบต่ำมันจึงทำงานสึกหรอน้อยนะครับเพราะว่าการก้าวมันไม่ต้องก้าวสลับทีมากนะครับ วันนี้ผมบรรยายไม่ค่อยสนุกเพราะว่า รถคันนี้ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรเลยแล้วไม่สามารถจะ reference อะไรให้ท่านได้เห็นนะครับจึงไม่ค่อยสะดวก และการบรรยายก็เลย ทำให้เรา feeling เราไม่ค่อยเกิดเพราะว่าเนื่องจาก display ทุกอย่างไม่ทำงานนะครับ แล้วการมองเห็นถนนก็ลำบากมากปัดน้ำฝนไม่ทำงานนะครับ วันนี้เราคงจะต้องสิ้นสุดการบรรยายเท่านี้นะครับเพราะว่าความไม่พร้อมจริงๆนะครับเราก็ อาจจะเป็นการทดสอบครั้งหนึ่งที่ น่าเบื่อที่สุดสำหรับผมนะครับ ก็ทำให้ เราไม่มีอารมณ์ที่จะบรรยายนะครับ ก็เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ